يا خليل الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ก่อนอื่นต้องขอชุกรขอบคุณต่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโอกาสให้กับพวกเรานั้นยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ยังอยู่ในหนทางของการแสวงหาความรู้อีกครั้งหนึ่ง อัลฮัมดุลิลละห์ การที่เรานั้นเสียสละเวลาของเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆเลยเพราะว่า กว่าเราเนี่ยจะได้มีโอกาสมาเรียนมาศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราจะต้องสู้กับตัวเองเพราะว่าอะไร บางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเออ เวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ ทำการพักผ่อนอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวแต่จะมีสักกี่คนที่เสียสละเวลาของเขาเนี่ยในวันหยุดเนี่ย ไปเพื่อการแสวงหาความรู้ในเรื่องราวของศาสนาฉะนั้น นี่ก็คือหนึ่งจากภาคผลบุญที่ อาจจะเป็นหนึ่งในผลบุญที่จะนำพาเราเนี่ยเข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นได้วันนี้เนี่ย เราก็มาดูในซูเราะห์ใหม่ นั่นก็คือซูเราะห์อาบาซา อาบาซาวะตะวัลลา ฉะนั้นซูเราะห์อาบาซานั้นเป็นซูเราะห์มักกียะห์ ซูเราะห์มักกียะห์นั้นเนี่ย เป็นซูเราะห์ที่ถูกประทานมาเนี่ย ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะอพยพจากนครมักกะฮ์มุ่งสู่นครมะดีนะห์นั่นเอง ฉะนั้นเหมือนกับที่เราเคยบอกกันไปในครั้งก่อนแล้วเนี่ยว่า ซูเราะห์มักกียะห์เนี่ย จะเป็นซูเราะห์ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของหลักอะกีดะห์ หลักศรัทธาแล้วก็เรื่องของสาร ที่มาจากอัลลอฮฺตะอาลาแล้วก็ยังได้กล่าวถึงหลักฐานต่างๆ แห่งเดชานุภาพและก็ความเป็นเอกภาพในการสร้างมนุษย์มาของอัลลอฮฺตะอาลาด้วย ฉะนั้น ซูเราะห์อาบาซานั้นเนี่ยได้กล่าวถึงเรื่องของ ชายตาบอด เริ่มด้วยกับการกล่าวถึงชายตาบอดคนนี้เนี่ยซึ่งชายตาบอดคนนี้เนี่ย นั่นก็คืออับดุลลอฮ์บินอิบนีมักตูมนั่นเอง ซึ่งได้มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาขอร้องท่านนบีเนี่ยให้สอนเขาเนี่ย จากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยได้ สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้ทรงแจ้งแก่ท่าน ขณะนั้นเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกำลังยุ่งอยู่ กับการเชิญชวนชาวกุเรชเนี่ยหัวหน้าเผ่าชาวกุเรชคณะหนึ่งเนี่ยโดยเรียกร้องพวกเขาเนี่ยสู่อิสลาม ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ ไม่สบอารมณ์จึงมีใบหน้าเนี่ยที่บูดบึ้งแล้วก็ผินหลังให้กับเขาก็คือให้กับอับดุลลอฮ์ บินอิบนิมัคตูมนั่นเอง เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าชายตาบอดเนี่ยมาหาเขาเนี่ย แล้วก็อะไรเล่าที่จะทำให้เจ้าเนี่ยรู้ว่า หวังว่าเขาเนี่ยจะมาเนี่ยเพื่อซักฟอกจิตใจก็ได้ มาให้ท่านนบีเนี่ยซักฟอกหัวใจของเขาเนี่ยให้สะอาดบริสุทธิ์หรือ เพื่อต้องการคำตักเตือนคำแนะนำนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ กล่าวเริ่มต้นในซูเราะห์อาบาซานั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยซูเราะห์นี้เนี่ยก็ได้กล่าวถึงความดื้อดึงความดื้อรั้นเนี่ยของมนุษย์แล้วก็การปฏิเสธศรัทธานั่นเอง หลังจากนั้นซูเราะห์นี้เนี่ยก็ได้กล่าวถึงหลักฐานต่างๆแห่งเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างจักรวาลโดยที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้อำนวยสิ่งต่างๆเนี่ย ให้ความสะดวกแก่มนุษย์สิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรก็ตามเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้สร้างมาเนี่ยเพื่อเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ทั้งสิ้นเลย อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ใน โองการของพระองค์ที่ว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูน และเราไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดนอกจาก ลิยะบูดูนเพื่อเคารพสักการะต่อพระองค์เท่านั้น หลังจากนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้จบซูเราะห์ลงเนี่ยด้วยกับการแจ้งถึงความน่ากลัวของวันกิยามะห์นั่นเอง อันนี้ก็คือเรื่องราวต่างๆที่ เราจะมาทำความเข้าใจที่ถูกกล่าวไว้ในซูเราะห์อาบาซะ เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่ อายะห์แรกในซูเราะห์อาบาซะเลยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อาบาซะวะตะวัลลาอาบาซะเขามุฮัมมัดเนี่ย ทำหน้าบึ้ง วะตะวัลลาและผินหน้าไปทางอื่น อันจาอะฮุลอามาเพราะชายตาบอด มาหาเขา อันนี้เนี่ย นั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ทำหน้าบึ้งแล้วก็ผินหลังให้ขณะที่มีชายตาบอดคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าอับดุลลอฮ์ อิบนีอุมมิมัคตูมเนี่ยได้มาหาท่านโดยขอร้องให้สอนเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา หลังจากที่อายะห์นี้เอ่อหลังจากที่อายะห์เหล่านี้เนี่ยถูกประทานลงมาเนี่ยเมื่อชายผู้นี้เนี่ยมาหาท่านนบีท่านได้กล่าว ท่านจะกล่าวว่าขอต้อนรับผู้ที่พระองค์ ทรงตำหนิฉันหมายถึงอับดุลลอฮ์บินอุมมิมักตูมนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์นั่นเองหลังจากนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะไร วะมายุดรีกะละอัลละฮูยัซซักกา และอะไรเล่าที่จะให้เจ้ารู้ หวังว่าเขานั้นจะมาเพื่อซักฟอกจิตใจก็ได้ อุมมี อับดุลลอฮ์บินอุมมีมักตูมนั่นเอง เอายัซซักกะรุฟะตันฟะอะฮุซิกรอ หรือเพื่อรับคำตักเตือนเพื่อที่คำตักเตือนนั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่เขา อันนี้เนี่ยอัลลอฮ์ตาลาก็ยังอยู่ในเหตุการณ์เกี่ยวกับอับดุลลอฮ์อิบนีอุมมิมักตูมอยู่ ท่านมุฮัมมัดเจ้ารู้ได้อย่างไรบางทีเนี่ยชายตาบอดผู้นี้เนี่ย ที่เจ้าเนี่ยทำหน้าบึ้งใส่เขาเนี่ยเขามาหาเนี่ยเพื่อขัดเกลาหรือว่าซักฟอกจิตใจของเขาจากสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเจ้าก็ได้ หรือบางครั้งเนี่ย เพื่อรับคำตักเตือนตามที่เขาเนี่ยได้ยินมา โดยที่คำตักเตือนของเจ้านั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่เขา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตาลาเนี่ยได้ประทานโองการอันนี้ลงมา ในขณะที่ท่านนบีนั้นเนี่ย กำลังเชื้อเชิญกำลังเผยแพร่ให้กับ ชนชั้นนำของชาวกุเรช จึงทำให้ท่านนบีเนี่ยไม่พอใจในอับดุลลอฮ์บินอุมมิมักตุมอัลลอฮ์ตาลาจึงประทานโองการนี้ลงมานั่นเอง หลังจากนั้น อัลกุรอานได้กล่าวว่า อัมมามานิสตักนา ส่วนผู้ที่พอเพียงแล้ว ฟาอันตะละฮูตะซัดดาเจ้ากลับต้อนรับขับสู้ ผู้ที่พอเพียงแล้วในที่นี้เนี่ยนั่นก็คือ ส่วนผู้ที่เขาพอเพียงจากอัลลอฮ์ตาลาและจากอีหม่านแล้วเนี่ยเพราะเขาเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองเจ้ากลับต้อนรับขับสู้ และเจ้าเนี่ยเอาใจใส่ในการเผยแพร่แก่พวกเขาเนี่ยมากเกินไป ในที่นี้เนี่ย ผู้ที่พอเพียงแล้วก็คือบรรดาพวกกลุ่มหนึ่งเนี่ย จากชนชั้นนำของชาวกุเรชนั่นเอง หลังจากนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อะไรต่อไป วะมาอะลัยกะอัลลายัซซักกา และไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าการที่เขานั้นไม่ไม่ซักฟอก หมายความว่า ไม่เป็นที่ตำหนิแก่เจ้าในการที่เขานั้นจะไม่ซักฟอกจิตใจของเขาจากการปฏิเสธ และความดื้อรั้น มิได้ถูกเรียกร้องให้ขอฮิดายะห์แก่เขานั่นเอง หน้าที่ของเจ้านั้นก็คือประกาศเผยแพร่เท่านั้นเอง ฉะนั้น ท่านนบีนั้นมีหน้าที่ในการที่ ประกาศเผยแพร่เชิญชวน ไม่ใช่ เป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการที่จะฮิดายะห์ให้กับใคร หน้าที่ของท่านนบีนั้นก็คือเรียกร้องเชิญชวนเขาจะได้รับฮิดายะห์หรือไม่นั้นอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นอุลามะเนี่ย จึงแบ่งการฮิดายะห์เนี่ยออกเป็นสอง ฮิดายะห์อิรชาด นั่นก็คือการแนะนำการตักเตือนเนี่ยพวกเราเนี่ยสามารถจะทำได้ อีกอันหนึ่งก็คือฮิดายะห์เตาฟีกการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาเนี่ยเข้ารับอิสลามหรือเปล่าประสบความสำเร็จหรือเปล่าอันนี้เนี่ยอยู่นะที่อัลลอฮฺตะอาลานั่นเองไม่ใช่อยู่ที่ท่านนบีไม่ได้อยู่ที่พวกเราฉะนั้นพวกเราเองเนี่ย มีหน้าที่ในการเรียกร้องเชิญชวนผู้คน ให้รู้จักให้มาสู่ศาสนาอิสลามส่วนคนเหล่านั้นเนี่ยจะเปิดหัวใจในการตอบรับหรือเปล่าหรือว่าจะเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺตะอาลานั่นเอง หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะอัมมามันจาอะกะยัสอาและส่วนที่ผู้ และส่วนผู้ที่มาหาเจ้าด้วยความพยายามเนี่ยวะฮุวะยักชาและเขานั้นมีความเกรงกลัว ฟาอันตะอันฮุตะละฮาเจ้ากลับเมินเฉย อันนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ แสดงให้เราเห็นว่า บางครั้งเนี่ย คนที่มีเกียรตินะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ใช่คนร่ำรวยไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่คนที่มีเกียรติในสังคม บางครั้ง เราเองก็ละเลยไป ให้เกียรติคนนั้นยกย่องคนนี้เนี่ยแต่คนนั้นเนี่ยอาจจะใน สายตาของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ต่ำต้อยก็ได้ บางครั้งเนี่ย คนที่ต่ำต้อยในสายตาของมนุษย์ไร้เกียรติในสายตาของมนุษย์เนี่ย อาจจะเป็นคนที่เขาเนี่ย มีค่าในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นได้ตัวอย่างเช่นใคร ที่ในสายตาของมนุษย์เนี่ยมองแล้วเนี่ย เป็นคนที่ต่ำต้อยเหลือเกินนั่นก็คือท่านบิลาลบินรอบะห์ ท่านบิลาลนั้นเนี่ยเป็นชาติทาสผิวดำชาวอาบิสซิเนีย ท่านบิลาลนั้นเนี่ย เป็นคนที่ เข้ารับนับถืออิสลามในช่วงแรกๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ให้เกียรติกับท่านบิลาลมากเลย ท่านบิลาลเนี่ยในขณะที่ท่านเนี่ยเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยท่านเนี่ยถูกทรมาน โดยอุมัยยะห์ซึ่งเป็น เจ้าของหรือว่าเป็นเจ้าของทาสนั่นเอง ทรมานทรมานจนกระทั่งว่า เขาเนี่ยเอาท่านบิลาลเนี่ยไปทรมานแบบต่อหน้าธารกำนันต่อหน้าผู้คนเลย ท่านอบูบักร อัสซิดดีกเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะทนต่อการที่ท่านบิลาลเนี่ยถูกลงโทษหรือถูกทรมานได้ท่านอบูบักรเนี่ยจึงใช้เงินของตัวเองเนี่ยในการที่จะซื้อท่านบิลาลเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้ท่านบิลาลเนี่ยเป็นอิสระชนนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยท่านบิลาลก็อยู่ในหมู่ของบรรดาผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาในช่วงแรกๆอิสลามเนี่ย เป็นระดับที่มีเกียรตินะที่อัลลอฮฺตาลาเลยคนที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามในช่วงแรกๆเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ อัลลอฮฺตาลาเนี่ยได้ให้ท่านนบีเนี่ยได้รับชัยชนะในการพิชิตนครมักกะฮ์เนี่ย ปรากฏว่าในขณะนั้นเนี่ย ท่านนบีเนี่ยตามหาคนอยู่คนหนึ่ง ซึ่งที่มีเกียรติมากนะที่อัลลอฮฺตาลาใครกันนบีตามหาท่านบิลาล หาท่านบิลาลเนี่ยปรากฏว่าท่านก็เจอท่านบิลาลท่านนบีก็ได้เชื้อเชิญท่านบิลาลเนี่ย ให้ไปละหมาดในกะบะห์ เป็นบุคคลเดียวที่ ท่านนบีเนี่ยได้เชิญไปละหมาดที่มักกะฮ์กับท่านนบี เข้าไปในละหมาดในกะบะห์เลย ปรากฏว่าท่านบิลาลก็ละหมาดละหมาดเสร็จปุ๊บออกมา ออกมาเสร็จปุ๊บท่านนบีเนี่ยก็ใช้ให้ท่านบิลาลเนี่ยขึ้นไปอาซานที่ หลังคาของกะบะห์ ท่านบิลาลก็บอกโอ้โหฉันจะปีนไปได้ยังไงเนี่ยมันสูงตั้งงานเหลือเกินเนี่ย ท่านนบีจึงเรียกชายที่มีเกียรติในเผ่ากูเรชสองคนที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม เป็น พวกแรกๆนั่นก็คือใครอบูบักรแล้วก็ท่านอุมัร ให้เรียกท่านอบูบักรท่านอุมัรมาเนี่ยมาทำอะไร มาเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆมาเป็นสะพานมาเป็นบันไดที่จะให้ท่านบิลาลเนี่ยปีนขึ้นไป บนหลังคาของกะบะห์ เรียกคนที่มีความประเสริฐที่สุดในเผ่ากูเรชเนี่ย ทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักรหรือท่านอุมัรก็ตาม เรียกมาแล้วให้ท่านบิลาลเนี่ย ปีนขึ้นไปเหยียบท่านอบูบักรแล้วก็ท่านอุมัรเนี่ยเพื่อที่จะขึ้นไป อาซานบนหลังคาของกะบะห์ ปรากฏว่าท่านนบี ได้บอกว่ารู้ไหมว่ากะบะห์เนี่ยมัน มันมีเกียรติอาซีมเนี่ยอินดัลลอฮ์มันมีเกียรติยิ่งมันมีความยิ่งใหญ่ยิ่งนะที่อัลลอฮ์ตาลา แต่ว่าท่านบิลาลเนี่ยอาซอมมินกะบะห์ ท่านบิลาลเนี่ยมีความประเสริฐยิ่งกว่ากะบะห์เสียอีก นี่คือกลุ่มบุคคลที่ในสายตาของมนุษย์เนี่ยเขาอาจจะดูไร้ค่าอาจจะดูไม่มีราคาแต่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านี้เนี่ยเป็นระดับคนชั้นนำเป็นระดับคนที่มีเกียรติใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น ไม่ว่าคนที่จะเป็นคนยากจนคนร่ำรวยคนที่มีเกียรติคนที่ไม่มีเกียรติเนี่ย ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่า อินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมคนที่มีเกียรติที่สุดนะที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นก็คืออัตกอกุม คนที่มีความยำเกรงมากที่สุดในหมู่พวกสู่เจ้าท่านนั้น นี่คือสิ่งที่จะมาแยก ระหว่างคนที่มีเกียรตินะที่อัลลอฮ์ตะอาลาหรือเปล่านั่นก็คือความตักวายำเกรงตักวานั้นคืออะไรอุลามะก็ได้อธิบายไว้เนี่ย อิมติซารุลอาวามิรวัจตินาบุนนาวาฮีก็คือปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงสั่งใช้และออกห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงสั่งห้ามนั่นเอง คนที่ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาใช้ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามนั่นแหละ คือ คนที่มีตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เรานั้น จะเป็นคนที่มีเกียรตินะที่อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยเราก็จะต้องทำสองประการนี้แหละ ไม่ใช่ว่าเรานั้นฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งอะไรเราก็ไม่ทำและเราเนี่ยอยากที่จะมีเกียรตินะที่อัลลอฮ์ตะอาลาอันนี้ก็ไม่ใช่ ฉะนั้นเราอยากที่จะได้อะไรเราก็จะต้องทำตามขั้นตอนและก็เงื่อนไขสิ่งต่างๆเหล่านั้นก่อน อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูไปที่รูปร่างหน้าตาไม่ได้ดูว่าเขาเป็นทาสเป็นคนผิวดำหรือผิวขาวหน้าตาหล่อเหลาหรือว่าหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ยังไง ในหะดีษบทหนึ่งเนี่ย อัลลอฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะลายันซุรุอิลาสุวะริกุมวะอัจซาลิกุม แท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะไม่ทรงดูไปยังอิลาสุวะริกุมไปยังรูปร่าง วะอิลาอัจซาลิกุมแล้วก็เรือนร่างของเจ้าหรอกหล่อเหลาขนาดไหนหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย วะลากิน ยันซุรุอิลากุลูบิกุมวะอามาลิกุมแต่อัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงดูไปยังอะไร กูลูบิกุมหัวใจของพวกเจ้า วะอามาลิกุมและ การงานของพวกเจ้าต่างหาก นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงดูไปยัง บรรดาเหล่าผู้ศรัทธานั่นเองไม่ใช่ดูไปยังคนหน้าตาดูที่ สถานะ ว่าเขาเนี่ยมีเกียรตินะที่อัลลอฮ์ตะอาลาแล้วก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาตัดสินไม่ใช่เลย บางครั้งเนี่ยคนกวาดขยะธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละผมเห็นเนี่ยในขณะที่ได้ไปทำอุมเราะห์เนี่ยคนที่เป็นคน กวาดขยะเป็นคนที่ คอยที่จะมา ทำเก็บขยะกวาดขยะอะไรอย่างเงี้ย คนเหล่านี้เนี่ยท่องจำอัลกุรอาน ฉะนั้นเราจะไปดูถูกดูหมิ่นไม่ได้เลยอิสลามเนี่ยเขาเรียกว่าเท่าเทียมกันทั้งหมด ส่วนคนที่จะสูงสุดหรือว่ามีสถานะสูงเนี่ย นั่นก็คือคนที่มีความยำเกรงไม่ใช่รูปร่างหน้าตาไม่ใช่วงตระกูลไม่ใช่คนที่มีเกียรติในสังคมแต่ประการใดนั่นเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บางครั้งเนี่ยเราก็จะต้องเตือนตัวของเราเองบางครั้งเนี่ยเราเห็นคนที่ต่ำกว่าในสถานะต่ำกว่าในเรื่องของหน้าตาต่างต่ำกว่าในเรื่องของเกียรติในสังคมเนี่ยเราก็ไปดูหมิ่นเหยียดหยาม ทั้งๆที่เราเองเนี่ยเป็นมุสลิมแต่เรานั้น ไม่ได้เอาสิ่งที่ศาสนาได้สอนไม่ได้เอาสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาและท่านนบีได้สอนเนี่ยมาปฏิบัติใช้ฉะนั้น บางครั้ง เราเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดสินความถูกหรือว่าความผิดเนี่ยจาก บุคคลได้ คนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเรียนจบมักกะฮ์เรียนจบมะดีนะห์เรียนจบอัซฮัรเนี่ย ก็ใช่ว่าเขาเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่ามาตรฐานในศาสนา เขาก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาอาจจะผิดบ้างอาจจะถูกบ้างอาจจะทำดีบ้างทำไม่ดีบ้างเนี่ยฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นมาตรฐานของศาสนาถ้าเราอยากจะดูสิ่งที่ถูกต้อง ที่มันเป็นมาตรฐานจริงๆเนี่ยเราต้องไปดูหลักการ ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเนี่ยได้ มีโอกาสเนี่ยได้รับฟังคนที่เป็นคนยุโรปเนี่ย ที่เป็นนักเรียนนักศึกษานครมะดีนะห์เนี่ย เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเขารู้จักคนมุสลิมเนี่ย ก่อนที่จะไปรู้จักหลักการเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เข้าอิสลามก็ได้ แต่เขาเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับหลักการเกี่ยวกับคำสอนของศาสนาก่อน อัตตุฮูรุ ชะตรุลอีมาน ความสะอาดนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธา ปรากฏว่าอะไรปรากฏว่า ในประเทศอาหรับเนี่ยโอ้โห เวลาเราไปดูเนี่ย ทิ้งขยะกันไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ยแม้กระทั่งคนมุสลิมในบ้านเราเองเนี่ย ก็บางคนอาจจะไม่ได้สะอาดแต่หลักการบอกว่า ความสะอาดนั้นเป็นครึ่งหนึ่งของศรัทธา ฉะนั้น เราจะต้องกลับไปดูที่หลักการว่าอัลลอฮฺตะอาลาท่านนบีบอกว่าอะไร การที่ตัวบุคคลที่เป็นมุสลิมเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นบรรทัดฐานหรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับเราได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็จะต้องกลับไปดูแล้วก็พินิจพิจารณานั่นเอง หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะไรครับผม กัลลาอินนะฮาตัซกิเราะห์ มิใช่เช่นนั้น อินนะฮาตัซกิเราะห์แท้จริงมันเป็นข้อเตือนใจ ฟะมันชาอะซะกะเราะห์ดังนั้นผู้ใดประสงค์ก็ให้รำลึกถึงข้อเตือนใจนั้น คืออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยทรงเตือนท่านนบีว่าต่อไปเนี่ยเจ้าอย่าได้ทำเช่นนั้นอีก อายะห์เหล่านี้เนี่ยซึ่งมีข้อตำหนิแก่ผู้ที่พระองค์เนี่ยทรงรักใคร่เป็นข้อเตือนใจดังนั้น ผู้ใดเนี่ยจากบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยประสงค์ก็ให้เขาเนี่ยรำลึกถึงสาเหตุแห่งการประทานอายะห์นี้ลงมานั่นเอง อันนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็ประทานโองการนี้ลงมาเนี่ยเป็นข้อเตือนใจให้กับเราบรรดาผู้ศรัทธาด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองอันนี้ก็เป็นอายะห์ที่ ในช่วงแรกเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงเรื่องของประวัติของชายคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์บินอุมมิมัคตูมนั่นเองฉะนั้น เราเองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาเพราะว่าในเรื่องราวของศาสนาในอัลกุรอานในหะดีษเนี่ยมันจะมีข้อคิดข้อเตือนใจที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้ใครก็ตามเนี่ยที่ยึดมั่นในอัลกุรอานและก็อัลหะดีษเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยไม่มีวันที่จะหลงทาง ต่อให้ผู้คนในสังคมทั้งหมดเนี่ย จะไม่ชอบเขาอย่างไรก็ตามเขาเนี่ยจะอยู่ในอัสซิรอตัลมุสตะกีมฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยอย่าลืม การที่เราทำความดีเนี่ยก็ดีแล้วแต่เราอย่าลืมขอ ความช่วยเหลือต่ออัลลอฮฺตะอาลาด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่ากำลังความสามารถของเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นของเรา มือที่เราหยิบจับ มันก็ไม่ใช่เป็นของเราอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ที่ประทานสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับเรามาฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บางครั้งเนี่ยสิ่งรอบๆตัวเราเราก็สามารถที่จะนำมาคิดนำมาใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เช่นเดียวกันบางคนเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับเขาเนี่ยมันเป็นความเมตตาจนกว่าคนคนนั้นเนี่ยจะสูญเสียสิ่งต่างๆเหล่านั้นไป บางคนไม่เคยเลยว่าการ ดมกลิ่นอาหารเนี่ยมันจะมีความสำคัญอะไรจนกระทั่งเขาเป็นโควิดแล้วเนี่ย ไม่ได้กินอาหารเนี่ย อรรถรสรสชาติของอาหารเนี่ยมันหายไปเยอะมากเลยกับการที่เขาไม่ได้ ได้รับกลิ่นจากอาหารก่อนที่เขาจะรับประทานนั่นเองฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ เราจำเป็นที่เราจะต้องมามีการพินิจพิจารณามีการใคร่ครวญถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานให้กับเรา ฉะนั้นนี่คือสิ่งรอบๆตัวเราที่เราสามารถที่จะทำให้เรานั้นนึกรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตลอดเวลานั่นเอง แล้วก็อยากที่จะฝากทิ้งท้าย นั่นก็คือ ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองประการที่ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยบอกเนียมะตานิมักบูนุนฟีฮิมากะซีรุมมินันนัส มีความโปรดปรานสองประการที่ ส่วนใหญ่ของมนุษย์เนี่ยมนุษย์รับไปแล้วเนี่ยขาดทุน นั่นคืออะไร อัสซิฮะ การมีสุขภาพดีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงวัลฟารอกและก็เวลาว่างฉะนั้นสองสิ่งนี้เนี่ย สุขภาพดีเวลาว่างเนี่ยทั้งสองเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องถูกสอบสวนเหมือนกันเวลาเรามีสุขภาพดีเราหมดเวลาไปกับอะไรหมดเวลาไปกับการใช้โทรศัพท์หมดเวลาไปกับเรื่องราวไร้สาระหรือเปล่าหรือเราหมดเวลาไปกับตำรับตำรา หมดเวลาไปกับการค้นคว้า ศึกษาเกี่ยวกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เวลาว่างเราหมดไปกับอะไร ไปเล่นเกมไปฆ่าเวลาด้วยกับการอะไรดูโทรทัศน์เปิดไปเรื่อยๆ หรือเปล่าหรือว่าเรา ใช้เวลาว่างเนี่ยหมดไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลา การที่เราศอลาวาตต่อท่านนบีการอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺตะอาลานี่แหละ สองประการเนี่ยที่ท่านนบีได้บอกว่า ส่วนใหญ่มนุษย์เนี่ยได้รับความเมตตาอันนี้แล้วเนี่ยมนุษย์ขาดทุนนั่นก็คือการที่เรามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและก็ในเวลาว่างนั่นเองฉะนั้น ทำเถอะ เก็บเกี่ยวความดีสะสมเสบียงเพื่อจะเดินทางไปวันโลกหน้าเนี่ยในขณะที่เรามีความสามารถในขณะที่สุขภาพพลานามัยของเราสมบูรณ์แข็งแรงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเราให้เราป่วยไข้ไปเนี่ย กำลังวังชาเราก็จะไม่เหมือนเดิมเราอยากที่จะทำความดีแต่เราเนี่ย ไม่มีความสามารถ เราไม่มีกำลังในการที่จะลุกขึ้นมาละหมาดสุนัต เราไม่ได้มีเวลาว่างในการที่เราจะมาทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาฉะนั้น เราทำในขณะที่เรามีโอกาสก่อนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะเอาโอกาสต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปจากเรานั่นเองวันนี้ก็อยากที่จะฝากพี่น้องให้ทำทุกวินาทีในขณะที่เราอยู่บนโลกดุนยาให้มีค่าที่สุดแล้วก็ทำทุกวินาทีไปเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาแล้วอินชาอัลลอฮฺเวลาของเราที่เสียไปก็จะเป็นเวลาที่มีบารอกัตเวลาที่เรานั้นใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้อินชาอัลลอฮฺเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ยก็จะมาศึกษามาทำความเข้าใจ ในอายะห์ต่างๆที่เหลือกันในซูเราะห์ อาบาซากันต่อครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد خير الرسل الله كلهم، محمد كاشف الغمات والظلم، محمد خصه الرحمن بالنعم، محمد.
يا رسول الله محمد يا نبي الله.